พญาแลสิพาทุกท่านมารีวิว3ยี่ห้อนี่ ตองเอ ม้าบินยี่ห้อคนไทยนะครับตองเคผมสิเอามาปรุงแล้วก็อัดใส่บังจูดให้ทุกท่านเมืองแบบสดๆร้อนๆไปเลยสิมาเมืองกันว่าลักษณะของเม็ดและรสชาติเป็นยังไงคมพญาแลจะพาทุกท่านชิมเองครับ ตองเอครับอย่างแรกสิพาพี่น้องมาซีมมันสิเป็นลักษณะใดนะครับ รสชาติดีซะเหลือเกิน ตองเค สรุปบ่ต่างกันเลยนะครับมันสิออกลักษณะเย็นๆกัดลิ้นเค็มๆมาเมืองลักษณะตองเคนะครับจะเป็นลักษณะแท่งสีขาวนะครับสีขาวล้วนเลยเนี่ยลักษณะแท่งได้มาแล้วนะครับ1ขีด
อ่าฮะ
ลักษณะมาคือเป็นเม็ดนะครับสี่เหลี่ยมคล้ายลูกเต๋าซะส่วนใหญ่นะครับ และเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะแข็งไม่ใช่แท่งนะ นี่ครับนี่แข็ง เอามาใส่1ขีดนะครับ1ขีดผมจะเอาทั้ง3ยี่ห้อเนี่ยมาตำละเอียดระดับหนึ่งแล้วกัน เนี่ย
ม้าบินนะคะ
ตาเปล่าตอนนี้คือเม็ดสำคัญมากๆนะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับตากแดดก่อนสัก15 นาทีนะครับผมจะมาทดสอบม้าบินตอง A ตอง K ในท่อบั้งไฟขนาด4หุนความยาว10 เซน ใส่กลับไปเลยครับพี่น้อง
สินค้าถึงแล้วค่ะถึงมือแล้ว
ถึงมือพญาแลครับ
อ่ะโปรโมทให้พญาแลหน่อย
โปรโมทให้พญาแลหน่อยนะครับใครต้องการ ทานเทิร์นเด้อ นะครับอยู่นี่มีนะครับโอเค พี่น้อง
นี่นะคะต้องมีลายเซ็นคมพญาแลนะคะ
น้ำ1ฝานะครับพี่น้อง
อย่าให้มันเกยตะเลิดโอเคฝาเดียวเป๊ะๆนะคะทุกคน
แค่นั้นพอ นะยองเลยบาด
มีเทคนิคการหยองนะคะ
เม็ดเท่ากันนะครับถ้าท่านบอกว่า ถ้าผลออกมาว่าตัวไหนตัวหนึ่งอ่อนไปนะผมบอกเลยว่าเม็ดเท่ากันนะ ไม่โทษกันนะไม่โทษกันบื้อ ทานถุงเดียวกันทั้งหมดนะ
ตัวนี้ใช้เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว
2.5
2.5 นะคะทุกคน เดี๋ยวให้
ถึงยัง
เป๊ะแล้วค่ะ
เป๊ะแล้ว25นะครับเทเข้าไปเลย ยองมันเข้าไปนะครับยอง
คมพญาแล มาแล้วครับ
และแล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยเรามาอัดเข้าบั้งกันเลยนะครับเนี่ย ตอง A นะครับ ตอง K ม้าบิน ผู้ใดที่ชื่นชอบหรือรุ่นหรือเชียร์ยี่ห้อใดอยู่ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ซีรอบ โอเค ผมจะพยายามตำให้สำคัญที่สุดนะครับ มา พี่น้องครับได้แล้วนะครับอัดใส่เรียบร้อยแล้วบ่มีอันใดเสียเปรียบได้เปรียบกันสั้นหรือยาวกว่ากันทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดเลยนะครับต่อไปนี้จะเป็นการเจาะรู
นะคะ อ่าฮะ
แมบมา ตัวนี้เป็นตอง A ชนวนเตรียมเรียบร้อยตัวนั้นตอง K กำลังเห็นนะพี่น้องครับท่านสิได้เห็นการทดสอบทดลองม้าบินตอง A
ตองเค
และตอง K
กำลังจะให้ดูเห็ดเอามา นี่เลย
เค
นี่คือสามบังสิมาทดสอบกันนะครับเฮาสิต้อนรับน้องใหม่ก่อนเลยคือตองเค
จูดสดๆให้ดูก่อน
แมนจังค่อยไปเมืองลำโต
เช็คอ่ะ สิติดสิติดต่อ
เมือง นี่คือตองเคนะครับพี่น้อง
อ๋อกลัวเสียเลนกล้องนะคะเดี๋ยวจะประมาณนี้นะคะ
ตองเคมาร์ควัดจากม้าบินเลยนะ นี่ ปึ๊บเข้าไป โอ้จนสุดเลยพี่น้องเลย เอา สุดก็สุดแหละครับ ปึ๊บขึ้นฐาน นี่ก็ต้องเก๋นะครับพี่น้องต้องเก๋ต้องเก๋
นี่คุณ
เอาเลยจูด
ต้านนะคะทุกคนอ่ะ ไปเลย
ไปเลยลูกไปที่นี่เลยเข้าใจไหมตองเคอย่าไปยอมแพ้ของคนไทยไป ไปลูกไป ที่นี่เลย แบรนด์คนไทยครับตองเค โอ้ยหลากควันมาเรื่อยๆ ชัดเจนนะพี่น้องชัดเจน หายไปแล้ว
โอ้ย สิจามกับว่าจาม
แง่กันเนาะ ตองเค ต่อไปพี่น้องตองเอ เอา นี่คือตองเอ
โอ้ ว้าวว้าวว้าวแรงมาก
ถึงคิวตองเอแล้วครับผม
แบตเหลือแค่นี้ทันไหมเนี่ยเฮีย
ผ่าน
แบตแดงไม่ได้เอาแบตสำรองมานะ โอเค
มาดูนะครับ
อ่ะ
ห่วยตัวนี้คือใส่สุดได้วะเอา ตองเอพี่น้อง
ครับ
ที่นี่ตองเออย่าไปยอมไปลูกไปมีเหตุการณ์บ่คาดคิดคาดฝันว่าจะเกิดก็คือแบตเตอรี่
เลย นะคะ
หมดแถม memory card เต็มตอนที่จูตองเอกำลังสิเข้าไปติดพอดีนะผมเสี่ยงชีวิตแลนไปดึงขี่ขนวนออกแต่กับบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เขาต้องยอมปล่อยตองเอไป แต่มันก็แห้งคือกัน
เลยเนาะ
มาดูม้าบินก่อนนะ
เอา
ว่าม้าบินจุดสดๆเนี่ยกับในบั้งนี่เป็นอย่างไร
ไม่เป็นไรเอาไม้
อ้าว นี่คือม้านะครับ นี่คือม้าบินนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ดิ้นอยู่กับที่อ่ะมาเบิ่งกันว่าม้าบินสิออกโตจังใด
มันจะบินไหม
นั่นแหละม้าบินจะบินไหม
แล้ว โอเค
นะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ม้าบินสู้เขาลูก
แล้วก็จุดชาเถอะ
อ่ะติดแล้วนี่คือม้าบินนะครับให้จับบ่
เอา
เอ้ยปล่อยไปเถอะอย่าไปจับมัน
มันเร็วมากเลย อุ้ยแรงเร็ว
ม้าบิน
ทะลุเมฆ อุ้ยลงเร็ว
สูสีกับตองเคสูสีกับตองเอนะครับ
ปล่อยยังไหนมองไม่เห็นแล้วหลังจากนี้หมดแล้วมองไม่เห็น นะคะ สายตาเธอก็ดีแท้วะ
ผมให้เสมอกันพี่น้องผมให้เสมอกันตอง A ตอง K ม้าบินจุดต่าง เสียงม้าบินสีดังกว่า สีดังกว่าหมู่บ่าวมีความเห็นยังไง อ่ะ
แรงเร็ว
ม้าบินจะเสียงดังกว่านะครับแต่เรื่องความแรงการออกตัวอะไรเนี่ยผมให้เท่ากันทั้งหมดเลย ทั้งตอง A ตอง K และม้าบิน
ค่ะ
แต่ม้าบินคือเสียงดังกว่าหมู่นะครับ
เสียงดุดันนะคะ
แมนเสียงมันดุดันกว่า
โอเค
นะอ่ะสำนีครับพี่น้อง
อ่ะ
ผมมาทดสอบให้เห็นละเด้อจังใดก็อย่าลืมตองเคตองเอม้าบินสั่งกับคมพญาแลได้ครับไป
ปิดกล้องครับ